เที่ยวนาทวี สนุกกว่าที่คิด
เมื่อเราลองออกนอกเส้นทางอำเภอเมือง เราจะพบกับเมืองเล็กๆ อย่างนาทวี ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและวัฒนธรรม ถึงแม้จะเฝ้าถามตัวเองว่า การเดินทางที่แท้จริงนั้นคืออะไร แต่มันก็ไม่สำคัญหรอก แค่เรามีคนที่เข้าใจ
Hello everyone.
และออกเดินทางไปด้วยกัน ทุกการเดินทางก็มีความหมายเสมอ
ค่ะวันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างค่ะ วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะพี่บี
วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ จากที่ระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางมานะคะ ก็เจออุปสรรคฝนตกเล็กน้อย แต่ว่าพอมาถึงน้ำตกเนี่ยไม่มีฝนเลยค่ะบรรยากาศดีมากร่มรื่นมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้พี่บีบรรยากาศดีมาก
อากาศเย็นมาก
ใช
สด่ชื่นเวอร์เหมาะกับการมาเที่ยวพักผ่อนช่วงหน้าร้อนมากเลยค่ะ
ใช่ บรรยากาศเย็นสบายมาก
น้ำน่าเล่นมาก น้ำใสสะอาดมาก
พี่บีเอาชุดมาเปลี่ยนไหมคะ
ไม่มีค่ะ
1 hour later.
คนนั้นก็เข้ามา
บอกได้คำเดียวว่าอยู่ๆฝนก็ตก
อยู่ๆก็เป็นผู้ประสบภัย
เดิน อย่าง อยู่ๆก็เป็นผู้ประสบภัย
ค่ะในตอนนี้นะคะ เราเดินเข้ามาในอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างได้เพียงแป๊บเดียวก็เจออุปสรรคก็คือ
ฝนตกค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าพวกเราพกร่มมาค่ะ ตอนนี้ก็เลยยังถ่ายได้อยู่แต่ว่าพื้นเนี่ยก็จะมีความลื่นของดินนิดหน่อยนะคะ เราต้องเดินอย่างระวังค่ะ
ระมัดระวังค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศข้างทางนะคะ
ชม บรรยากาศแบบนี้เราควรจะมีคนกอดหรือเปล่า
ควรค่ะ เราไม่ควร เดินอยู่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมันจะราดนะคะคุณรู้จักไหมคะ
นี่นะคะ แล้วพวกเราก็เป็นคนตัวเล็กบอบบางนะคะ ควรที่จะมีผู้ชายแบบล่ำๆอะไรเงี้ยมาดูแลนะคะ
พี่บีระวังหลาดนะคะ
ถ้าลื่นนี่หมดสวยเลยนะคะ
พี่บีคะนู่นอีกนิดนึงเราจะเห็นว่าเป็นน้ำตกที่มีเขาอยู่ ไหมวะเห็นไกลๆ
อุ้ย
เราต้องไปดูกันแล้วไหม
เหมือนจะใช่เลยค่ะ เดี๋ยวเรารีบไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นน้ำตกโตนลาดนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเสียดายที่ว่ามันมีน้ำลึกนะคะ เราไม่สามารถลงเล่นน้ำได้ค่ะ
Oh, light me up with a bright smile on now. Me in the dark, I won't get lost now.
ฮ่าเดินชมน้ำตกจนหมดพลังแล้วอ่ะหิวอ่ะชม
บีจำไม่ได้เหรอว่าชมมีที่ไฮไลท์ที่หนึ่งก็คือแม่กำปองนาทวีนั่นเอง
โอ้ก็รู้แหละแต่ว่าเราหิวอ่ะแวะที่อื่นก่อนไม่ได้หรอ
นี่ไงเราก็ไปกันเลย มันจะมีทั้งอาหารคาเฟ่และเมนูเด็ดที่ห้ามพลาดก็คือข้าวเหนียวหลาม
โอ้ตื่นเต้นจังอยากกินแล้ว
ไปกันเล
ไปค่ะ
ย
และนี่นะคะเราก็อยู่ที่แม่กำปองค่ะ แต่ไม่ใช่ที่เชียงใหม่นะคะ แต่เป็นเขาน้ำค้างนาทวีจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
ไปค่ะพี่บีเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะ
อย่างนี้นะคะของโปรดของพี่ชม
อยากกินกับแกงน้ำเคยค่ะ
บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นแบบจำลองเซเว่นเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีพวกขนมจุกจิกขนม นี่ยุค 90ค่ะ และนี่ก็จะเป็นเมนู signature ของที่นี่นะคะ ก็คือข้าวหลามมะม่วงและสลัดไก่กรอบนะคะ ซึ่งน้ำสลัดเนี่ยจะเป็นน้ำสลัดที่ทำเองจากกลุ่มวิสาหกิจค่ะ
ใช่ค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ดูสิคะ ตกแต่งจานได้สวยมาก
สวยจนไม่อยากกินเลยอ่ะพี่บี
ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ
รสชาติเป็นไงบ้างพี่
อืม หวานอร่อยมากเลยค่ะ
มันให้ความรู้สึกยังไงอ่ะ
มันหวานอร่อยมาก
เนื้อดีเลยใช่ไหม
ดีเลยค่ะ
ดีเลยค่ะ
อันนี้เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งค่ะ ลองชิมอันนี้ดู
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้ำสลัดของทางร้านนะคะ
เป็นไงคะพี่บี
อร่อยค่ะ มันจะมีความเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ
อืม
อร่อยมากค่ะ
โอเค เราไปกินข้าวกันเลยนะคะ
ได้ ไม่อยากบรรยากาศดี
Topsy turvy, wake up early. Could be anywhere.
ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ
Cupid, shoot me there. And when the world is burning all around me, I'm the one who's
แต่ตัวแล้วไหม
dancing in the flames.
สำหรับค่าบริการเข้าชมอุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างนะคะ เด็กก็จะประมาณ 20 บาท ผู้ใหญ่ 40 บาท และจะมีบริการขาย ธูปเทียนชุดละ 10 บาท แล้วก็อาหารละ 10 บาทค่ะ บัตรก็จะประมาณนี้นะคะ
My heart is breaking.
ค่ะและนี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งข้างในก็จะมีพวกรูปภาพ รองเท้า อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ แล้วก็อาวุธจำลองค่ะ
ใช่ค่ะ
Happy, happy, see if you can catch me. I'm spinning
ก็ที่เนี่ยถือได้ว่าเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่เป็นแหล่งสะสมขีปนาวุธแล้วก็แหล่งอาหารของกลุ่มคนคอมมิวนิสต์สมัยก่อน เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้า
Let's go. Freedom. Freedom. What?
มันมีน้ำ ลงมาด้วยค่ะ มันค่อนข้างชันหน่อย
แกมาดูเหมือนเราเดินขึ้นเขาอะ
อย่าเสี่ยง ตรงนี้นะคะทุกคน เราไม่กล้าขึ้นกันไปเพราะว่าทางมันค่อนข้างชันแล้วก็ทางเดินมันมีน้ำอยู่ตลอดเวลาน้ำอยู่ตลอดเวลาอีกอย่างปัญหาใหญ่หลวงก็คือมันมีคางคกกั้นบันไดอยู่เราก็เลยเลือกที่จะไปเดินอีกทางกันนะคะ จริงๆนะคะ ตรงที่เราอ่ะจะเดินกันตั้งแต่แรกตรงที่ทางเข้าอุโมงค์อ่ะ มันมีที่ที่ให้ศึกษาเยอะมากที่ไปศึกษามามันก็จะมีห้องอยู่หลายห้องเลยค่ะ ทั้งห้องแบบห้องพยาบาลห้องทหารใช่ไหมพี่วะ ใช่ ไหนจะห้องเก็บอุปกรณ์อะไรพวกนี้อีก คือถ้าทุกคนมีโอกาสได้เข้าอ่ะ ก็อยากให้เข้านะคะ แต่ว่าแนะนำให้มาช่วงที่ ฤดูร้อนดีกว่า แล้วก็ ถ้าดีนะคะ อยากให้มีเจ้าหน้าที่ช่วยนำทาง มันจะดีกว่านี้เลยค่ะ ช่วยกำจัดสัตว์อะไรพวกนี้ออกไปด้วยนะคะ บางคนกลัวหัวใจจะวาย เขาจะเลื่อนไอ้นี้ออก
อ๋อ ห้องครัวไหม
ใช่ ว่าข้างล่างเนี้ยค่ะจะเป็นหลุมระเบิด สัญญาณบอกอะไรเวลาแบบ ถึงเวลาประชุมหรือว่ามีภัยอะไรเขาจะแบบทำสัญญาณให้มันมีเสียงกระดิ่งกระดิ่งหรอ
เป็นการเรียกมารวมตัวหรือเปล่าคะพี่ Aum
อาจจะเป็นแบบนั้น การเดิน
ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะคะ
กำลังร้องเพลงเพลินๆตอนนี้เราเดินทางกลับแล้ว บอกได้เลยว่าครั้งนี้ อยากให้ทุกคนมาเพราะว่ามันเป็นแหล่งวัฒนธรรมที่แบบมีจุดให้เรียนรู้เยอะมาก แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เราไม่ได้พาไปชมทุกจุดเพราะว่าด้วย
อุปสรรค
ใช่อุปสรรคบอกจริงๆเลย ทั้งฝนทั้งสัตว์ที่พวกเราไม่ชอบเลยจริงๆ อยากให้มันหายไปจากชีวิตนี้ แต่ก็เป็นเรื่องของระบบนิเวศ
Aum ปิดหน่อย
วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะไม่ไหวกันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะป่วยกันตากฝนมาตั้งนาน ก็หวังว่านะคะ ทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวนาทวีกันเยอะๆค่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ ยังไม่จบ เพียงแค่ที่เราให้ชมกันแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย